เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องอิ๋วกับน้องอูด้วยนะครับนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะเป็นอีกหนึ่งวันที่พี่มีความสุขมากๆเลยฮะที่อยากจะมาให้ FC พี่รู้ว่าเรารับซื้อรถ
ใช่ค่ะ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย
ค่ะ
นะแต่วันนี้เนี่ยลูกค้าเก่าคือน้องอูนะฮะน้องอูที่เป็นลูกค้าเก่าผมเองนะฮะ
ครับผม
เคย มาทำอะไรที่นี่นะฮะ
ซื้อ CX-5 ไปครับ
เคยซื้อ CX-5 กับเราไป
ครับได้ประมาณ
แล้วทำไมถึงแนะนำเพื่อนๆ
รถเพื่อนผมรถคุณอิ๋วสวยต้องมาที่นี่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่
ครับผม
รถสวยต้องมาขายที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับขายที่
ค่ะ
น้องอูพา
เต็นท์ชวลิตรถบ้านครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้น้องอูเป็นลูกค้าเก่าเคยซื้อ
ค่ะ
CX-5 ไปนะฮะได้พาเพื่อนมาขายรถให้กับผมนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
รถคันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือรถคันนี้ค่ะหนูอะด้วยความที่ใช้ประมาณปียังไม่ถึง2 ปีแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ขับรถไปเรียนอะไรบ้างแต่แล้วพอออกรถใหม่เราก็เลยไม่ได้ไปขับก็เลยไปปรึกษาอู
ครับ ไปปรึกษาอูเขา
ใช่อูก็เลยบอกว่าเนี่ยให้มาที่ชวลิตรถบ้านเลย
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากๆเลย
เพราะว่าที่เนี่ยก็คือรับราคาเป็นมิตรภาพราคายุติธรรมสุดๆเลยค่ะหนูก็เลยมาที่นี่แล้วก็ไม่ผิดหวังก็คือฝากไว้แล้วหนึ่งคันวันนี้ที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ โอ้ต้องจับ โอ้โห นี่วันนี้เราคุยกันเรียบร้อยดีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
จบราคาเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะพี่
ราคาเป็นที่พึงพอใจนะ
พึงพอใจค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าการที่เราจะฝากรถไว้กับอู่ไหนสักอู่หนึ่งมันก็ต้องได้รับความพึงพอใจทั้งคนซื้อกับคนรับและหนูก็เลยเลือกที่นี่เลยก็คือมาถึงปั๊บดูเรียบร้อยไม่มีต่อไม่มีอะไรโอเคจบ
ฮะ ใช่ใช่ โหขอบคุณอิ๋วมาก จบเลยง่ายนะ
ใช่ได้เงินแป๊บเดียวภายในเวลา3
จบง่าย
วินาทีในการโอนเงิน
ไปเกินประมาณ3 นาทีแล้วกันนะดูรถเสร็จอะไรเสร็จนะฮะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เนี่ยอันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยอันนี้ซื้อป้ายแดงมาเลยใช่ไหมฮะน้องอิ๋ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็คือพอออกได้ประมาณ
อันนี้ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย
พอได้ประมาณปีหนึ่งก็ปิดรถเลย
ปิดเลยตอนแรกซื้อผ่อนมาปีเดียวเองนะปิดรถเลย
ก็คือพร้อมเลย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คันนี้รถปี22ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่
นะฮะวิ่งมากี่โลนะฮะ
ก็ประมาณ67,000
วิ่งมา 67,000 กิโลนะฮะนะครับ
ใช่ ค่ะก็คือขับเรียนอย่างเดียวไม่ได้ไปไหนเลยใช่
ก็ มือเดียวเลยนะฮะเรียนที่ไหนฮะเนี่ย
อ๋อหนูจบเรียนรามปโทค่ะ
เรียนราม เรียนทอโทด้วยโอ้โห
ใช่สองใบเนี่ยไอเนี่ยคันเนี้ยส่งหนูเรียน
สุดยอดเลยฮะ คันนี้ส่งเรียนจนจบปโทเลยนะ
<laughs> ใช่ ใช่
โอ้โห
พอจบปั๊บก็ให้
ฮะ
อู่ที่นี่ดูแลต่อ
โอเคเลยนะฮะเลขไม่แต่ไม่แท้นะอันนี้
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับและไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะ
ไม่เคยค่ะ
รับประกันนะ
ไม่เคยเพราะว่าขับจริงๆขับประมาณปีกว่าเองพี่เพราะว่าด้วยความที่เราขับไปเรียนอย่างเดียวพอมีมาออกรถของอีก
ฮะ
รถใหม่เราก็เลยไม่ค่อยได้ขับเพราะว่ามันเป็นเจ็ดที่นั่งส่วนมากไปเรียนกันแค่ไปเรียนใช่สองคน
ได้ครับ 7 ที่นั่ง 2 คน นะฮะ ก็เลย ตัดออกคันหนึ่งนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เก็บออกรถใหม่มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะเป็นรถที่เรียกว่าน่าใช้มากเลยนะรุ่นหนึ่งนะนั่งได้กว้างนะรุ่นนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเจ็ดที่นั่งค่ะ
7ที่นั่งเลยนะครับนะวันนี้ต้องขอขอบคุณรถสวยมากเลยอ่ะนะฮะรถสวยมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ก็ขอบคุณอูด้วยนะฮะเป็นเพื่อนที่น่ารักมากเลยเป็นน้องชายที่น่ารักสำหรับพี่ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อุตส่าห์พา มาออกรถที่นี่นะฮะมาให้พี่ซื้อรถสวยๆส่งมอบความสุขกับคนต่อไปนะ
ค่ะ
ครับถ้าคนจะซื้อรถคันนี้ต่อไปช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างเจ้าของรถนี่
ถ้าสมมุติว่าจะซื้อรถใช่ไหมโชคดีสุดๆค่ะเพราะว่าอันนี้มือหนึ่ง
เขาจะโชคดีไหม มือหนึ่ง
แล้วทีเนี้ยหนูมั่นใจเลยว่าหนูก็รักรถของหนูอู่ชาวลิตก็รักรถของหนูเหมือนกัน
นะฮะ อ่า อ่าใช่ใช่แล้วก็
เพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆแน่นอน
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่แท้ไหม
แท้ค่ะ
นะฮะนะโอเค
หนึ่งคนก็คือหนูนี่แหละที่เป็นคนใช้
นี่อูก็เห็นรถคันนี้มาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
ครับเห็นตั้งแต่ออกมาเลยครับผมจะแซวว่ารถต้ม
ใช่ อูเห็นออก ใช่เขาจะชอบแซว
รถส้มเขาเรียกว่ารถส้มเลยนะฮะรถส้ม
ใช่เพราะว่ามันน่ารัก <laughs> มันเป็นรถส้ม
ขอบคุณจริงๆวันนี้อิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจอิ่มความสุขมากๆเลยนะฮะที่เรามาส่งมอบความสุขกันให้กับลูกค้าคนต่อไปกันนะครับก็ขอให้น้องขายรถพี่ไปแล้วนะฮะได้รถคันใหม่
ค่ะ
เพิ่มร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตลอดไปนะขอบคุณอูมากๆด้วยนะฮะอุตส่าห์แนะนำมานะอูนะฮะขอบคุณจริงๆมิตรภาพดีๆที่จะไม่ลืมเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ขอประกาศรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์นะฮะใครอยากจะขายรถให้ได้ราคาดีนะครับมาที่ไหนครับท่าน
คุณชวลิตรถบ้านครับ
โอเคนะโอเคไหมที่นี่โอเคไหมครับ
ค่ะ โอเคค่ะโอเคสุดๆเลยค่ะ
นี่นะฮะโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ไว้ใจที่มั่นใจที่เชื่อใจพี่นะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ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 ได้มาเรียบร้อยแล้วนะสวยมากๆเลยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยกับเจ้า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
Suzuki XL7 ตัวท็อปเลยนะครับเพื่อนๆครับป้ายแดงคันนี้นะฮะ 800,000 กว่าเลย 850,000 นะฮะวันนี้มันลงราคามาสุดพิเศษจริงๆนะฮะลงราคามาน่าซื้อจริงๆนะเพื่อนๆครับนะฮะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะเพื่อนๆนะเหลือ 448,000 บาทรับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลเพื่อนๆครับแล้วคันนี้นะวิ่งเพียงแค่ 67,000 โลเองไปดูรอบคันหน่อยนะฮะนะครับ สวยมากเข้ารายการล่ารถสวยนะเพื่อนๆฮะ1ไมล์น้อยๆ2สวยจัดจัด3ประวัติครบ4มือเดียวออกห้าง5รับประกันให้1ปี 10,000 กิโลล่ารถสวยกับ Suzuki XL7 นะฮะเพื่อนๆครับนะฮะใหม่ๆเลยนะฮะเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยรีวิวให้ดูเลยนะฮะเพิ่งรับรถมาไม่ถึง1นาทีนะเพื่อนๆครับนะฮะ น็อตเน็ตไม่เคยขยับฝุ่นยังติดผิวๆเลยเพื่อนๆฮะสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะต่อเนื่องไปเลยนะฮะโอ้โหสวยมากสันหลังบนนะฮะสันหลังบนนะครับลื่นลงมาข้างล่างนะครับ น็อตเน็ตยึดเดิมหมดนะฮะเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็นะฮะ ส่องจากด้านหลังสู่ด้านหน้านะครับกับเจ้า ห้องโดยสารนะครับกว้างใหญ่มากนะครับเพื่อนๆฮะนะเป็นรถอเนกประสงค์7ที่นั่งที่โคตรน่าใช้เลยรถปี 22 นะครับนะรถประมาณ2ปีนะวิ่งไป 67,000 โลคันนี้ยังเหลือวารันตี้ที่ศูนย์อีกนะ1ปีเต็มๆเลยนะ1ปีเต็มๆเลยเข้าศูนย์ฟรีอีก 33,000 โลเลยนะครับเพื่อนๆครับนะเหมือนรถซื้อรถใหม่ป้ายแดงแต่จ่ายครึ่งราคาป้ายแดงมัน 859,000 บาทวันนี้นะฮะลดสุดพิเศษให้เหลือเพียงแค่เพื่อนๆครับ 448,000 บาทรับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลนะครับแต่ศูนย์เหลือการันตีศูนย์อีก1ปีนะฮะ 33,000 โลเลยเพื่อนๆฮะเอาไปใช้ต่อเนื่องได้เลยเลขไมล์แท้ๆ 67,000 กิโลเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะฮะ ภายในโคตรใหม่เลยเพิ่งได้มาเองเพื่อนๆฮะเพื่อนๆลองดูเลยนะเพิ่งได้มันเลยนะฮะเพื่อนๆฮะสวยๆเลยนะฮะยังไม่ได้ล้าง จองได้จองเลยนะครับ ทำคลิปกันเร็วๆเลยเพื่อนๆฮะนะครับ สวยหล่อเท่นะฮะไมล์แท้ๆกับเจ้า Suzuki XL7 นะฮะ สวยๆนะฮะทั้งหลัง รถ ที่นั่งตอนที่2ก็กว้างเหลือเกินเลยเพื่อนๆฮะ กว้างมากนั่งสบายจริงๆเพื่อนๆฮะ นั่งสบายมากนะแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยเพื่อนนะโอ้โหแอร์เย็น จริงๆเพื่อนๆแอร์เย็นมากครับนะฮะ สภาพรถดีมากนะนี่มายังไม่ได้ล้างเลยดิบๆเดี๋ยวผมสปาเสร็จนี่สวยเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะ เป็นรถหนึ่งรุ่นที่ใหญ่มากกว้างมากนะฮะแล้วก็ประหยัดมากเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียว 67,000 โลนะฮะผ่อนเดือนละ 7,500 บาทนะฮะตลอดอายุสัญญาฟรีดาวน์นะผ่อนเดือนละ 7,500 แล้วก็ คันนี้นะฮะบอกให้เลยว่านะคุ้มมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะมีเงินเดือนประมาณ 16,000 บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยนะฮะมีเงินเดือน 16,000 บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยเพื่อนๆครับนะฮะที่นั่งตอนหลังก็ใหญ่มากๆเลยนะฮะนะครับเพื่อนๆครับนั่งได้7คนสบายๆเลย สบายๆเลยเพื่อนๆฮะ7คนสบายๆเลยเพื่อนๆฮะเนี่ย นะฮะนั่งได้จริงครับเพื่อนๆฮะ เก้าอี้ตอนหลังนั่งได้สบายจริงเพื่อนๆฮะผมไม่หลอกเพื่อนๆฮะนะครับ นั่งได้ XL7 กว้างจริงกว้างสุดแล้วนะเพื่อนๆครับ segment เดียวกับ Xpander แล้วก็อะไรนะครับพวก BRV นะฮะนะครับพวกนี้นะฮะรถตัวนี้น่าใช้มากน่าเป็นเจ้าของมากๆนะครับภายในใหม่สะอาดดูดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ภายข้างหลังกว้างมีที่เก็บของเยอะแยะเลยเพื่อนๆฮะนี่ฮะ ใส่น้ำใส่อะไรครบเลยนะครับเพื่อนๆครับ สนใจรีบมาจับมาจองเลยนะฮะรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างแล้วก็น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับนะฮะ ราคาโคตรสุดพิเศษเลยนะฮะ 448,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,500 บาทเท่านั้นเองนะครับรับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลแล้วก็ที่ศูนย์ เหลือ warranty ศูนย์อีกนะครับ1ปี 30,000 กิโลเลยเข้าศูนย์เลยนะฮะ1ปี 30,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะมาดูน็อตยึดฝากระโปรงหน้ากันนะครับเพื่อนๆครับสวยมากนะฮะสีเดิมๆนะฮะฝุ่นผิวๆนะเพื่อนๆฮะไม่เคยขยับเลยนะเดิมๆเพิ่งได้รถมา1นาทีถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆดูเลยนะเพื่อนๆครับสวยมากเพื่อนๆฮะนะฮะโอ้โห นะครับ ร่องรอยรูกลมแบนเรียบนะฮะสวยงามจริงๆเพื่อนๆฮะ สวยนะฮะห้องเครื่องสวยเพื่อนๆฮะนะครับโอ้โห น็อตสวยนะฮะนะครับโอ้โห ใครอยากได้มาเอาไปเลยเพื่อนๆฮะโคตรคุ้มเลยเพื่อนๆฮะนะครับ เครื่องยนต์เงียบสนิทเลยเพื่อนๆฮะเอามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับเพื่อนๆครับ เงียบมาก เครื่องยนต์เดินเรียบกริบเลยเพื่อนๆฮะนะครับกุญแจครบ2ชุดนะเพื่อนๆฮะ ซื้อรถนะฮะถ้ากุญแจครบนี่ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยรักษารถมากนะกุญแจรีโมทครบ2ชุดเลยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูนะฮะ ซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงเล่มทะเบียนครบนะฮะมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับคันนี้รถออกที่นครสวรรค์เลยนะฮะนะครับใช้อยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้เรียบร้อยเลยเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบใบมอบอำนาจใบโอนครบทะเบียนบ้านบัตรเจ้าของเดิมครบ ของน้องอิ๋วแท้แท้แน่นอนเลยนะครับ พร้อมโอนให้ท่านเลยนะป้ายแดง 850,000 วันนี้เหลือเพียงแค่ 448,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,500 บาทโคตรคุ้มเลยเพื่อนๆฮะ 7,500 บาทนะครับฟรีดาวนะครับแล้วก็มีเงินเดือน 16,000 บาทมาออกคันนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะฮะไม่ต้องมีคนค้ำเลย book ครบเอกสารครบคู่มือครบนะทุกอย่างครบถ้วนเลยเพื่อนๆนะฮะทุกอย่างครบถ้วนเลยเซลล์คนแรกยังอยู่เลยเนี่ยฮะนะครับนะ แล้วก็นะ book service ครบถ้วนเข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกเลยทำอะไรไปบ้างบอกให้ท่านหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเอาไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะสวยอย่างนี้หล่ออย่างนี้น่าใช้อย่างนี้เป็นรถ7ที่นั่งรถครอบครัวที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนานๆจะเข้ามา1ครั้งนะเพื่อนๆนะครับนะสีออกส้มๆอิดๆน่ารักมากหมุนอีกหนึ่งรอบนะครับนะฮะ สวยงามเหลือเกินนะฮะย้ำเลยนะฮะเข้ารายการล่ารถสวย1ไม่น้อย2สวยจัด3ประวัติครบ4มือเดียวออกห้าง5รับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ แต่คันนี้สุดพิเศษกว่านะฮะ รถปี 22 เหลือ warranty ศูนย์อีก1ปี 30,000 กิโลเลยเท่ากับ warranty 1ปี 33,000 กิโลเขาใช้เป็นเพียงแค่ 67,000 โลนะครับเพื่อนๆฮะ สวยอย่างนี้หล่ออย่างนี้เท่อย่างนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะฮะซื้อรถที่นี่นะครับการันตีโดยผมเองครับชวลิตวณิชธนานันท์ครับ กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะฮะให้ท่านสบายใจปลอดภัย 100% นะครับนะฮะ ดังสโลแกนที่ว่าดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับผมได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า30 ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ360 องศาเลยนะครับซื้อที่นี่หยุดเสี่ยงหยุดกังวลหยุดปวดหัวนะครับ มีแต่ของดีเกรด A ไม่แท้ปลอดภัย 100% กล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามเรานะฮะฝากนะรถบ้านชวลิตไปด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ